เป็นตัว ตัวนี้เขาเรียกตัวแม่พิมพ์นะคะ ค่ะแล้วก็ใช้ตัวแม่พิมพ์เนี่ยค่ะเป็นตัวขึ้นรูป ใช้ดิน ดินเหนียวผสมเอ่อดินขาวของลำปางเนี่ยค่ะผสมดินเหนียวเล็กน้อย แล้วก็ทำการโปะลงไปแล้วก็กดด้วยไม้เมื่อสักครู่นะคะให้เกิดความ เว้าตรงด้านในแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ทำขูดขอบด้านนอกออก ตัวที่พี่ดาวทำอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นเฉพาะลักษณะ ลักษณะแค่ชามเฉยๆจะไม่มีก้น พี่ดาวจะต้องมาต่อก้นเพิ่มโดยการปั้นเป็นงูยาวๆแล้วก็มาขดเป็นวงกลมแล้วก็แปะลงไป แบบนี้ก็จะได้เป็นก้นแล้วก็ชาม หนึ่งวันพี่ดาวสามารถทำได้สามสิบใบต่อหนึ่งวันนะคะสามสิบใบ
สามสิบเอง
อันนี้จะทำมาจาก ตัวหมุนๆนี่คือล้อจักรยาน จะคิดค้นเองเป็นการประยุกต์ใช้ของคนสมัยปัจจุบันของสมัยโบราณ ทีนี้เราก็ได้คิดค้นว่าจะทำยังไงนะให้มันเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มีการ